เอาละครับ มาเปิดการ์ดเดือนะฮะ ช่วงนี้ 2007 ท็อป 200 บวก 2 ถึงบวก 5 นะครับ รู้สึกว่าเปิดการ์ดครั้งที่แล้วแล้วมาเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เอาใช้ไสยสุด 5 ไสยสิทธิ์ 5 ไสยศาสตร์ 5 ถูกแล้ว สงสัยต้องใช้ไสยศาสตร์จริงๆนะจังหวะนี้ ครับ โอมนะมะ ตะปะ ปฏิโถเถนา กะละมังตุสสัง ชนะโต โอมสังฆัง เคยเป็นกันหรือยัง โอมอคันตุกะ ว่าไข่ดัน ขันตูดจัง โอมกระหัง ปฏิเถเททือ กระสือปอบหยิบ จับมัน อย่าให้หนีไปได้ โอมไปยัง โลตัสจัง สุขสันต์คาฟู บิ๊กซีแมคโคร ตั้งหัวเสง เดอะมอลล์ท่าพระ เคยไปอะปะ มโหรี เอาละครับ มากดใช้ฮะในวันนี้ เราได้สวดคาถาอาคมไปเรียบร้อยแล้วนะ เปิด1แพ็คครับผม โอ้โห จาเวไซเนติบวก2ฮะ 300,000 นะฮะ ท่องไม่จบบทยังได้ 300,000 นะฮะ เกือบ 400,000 แหม ถ้าท่องจบบทจะขนาดไหนครับนี่ มันได้วะ ให้มันได้วะ ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ มาอยู่กันอีกแล้วนะครับ กับการเปิดการ์ด เห็นมันมีการ์ดใหม่ก็เลยลองเติมตังค์ดูบ้างนะฮะ เผื่อจะได้นักเตะดีๆกับเขามั่ง จากคลิปที่แล้วนะ มีคนดูอย่างล้นหลามนะฮะ ถึงต้องให้ผมอัดต่อ <laughs> ล้นหลามตรงไหนวะ เปิดเลยดีกว่าครับ โอ้ แพ็ค300มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย เมสซี่ 74 เลยเหรอวะ เอาเว้ย เอาเว้ย ได้เว้ย ได้เว้ย อาซา 80 เนย์ม่า 80 ใช้ได้อยู่ ได้ข่าวว่ามันปรับราคาลงนะฮะ บางตัวที่เป็นล้านก็เหลืออยู่ไม่กี่แสนนะครับ เปิด1แพ็คอะ ขายอะ มาริโอกาเซ่อะ ตอนแรกผมจำได้ว่าตัวนี้ล้านกว่านะ รู้สึกว่าเขาจะปรับลงมานะครับเนี่ย ปรับราคาให้มันสมดุลหรือเปล่า เปิด1แพ็คฮะ ครับ ไปสุดท้ายอะ ทำไมมันกากกว่าปกติวะ สามีนะสี ได้3ตัวนะ มาริโอกาเซ่ เรดคอร์ด นะสีนะฮะ แล้วก็ท็อป100เลยนะฮะ จังหวะนี้มันต้องได้นะ 100 คนเนี่ย <laughs> อะไรวะ นี่ฮะ ไฮไลท์อยู่ที่3ใบนี้ฮะ ตำนานครับผม มา เวอร์ XI นะ เจ็ดพาเบคคัช มา ก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะ คากาวะ ชินจิ คากาวะ โอ้โห เหลือ70 เฮดเด้ เคดีล่า นี่แหละ ท็อป200 พวกคุณลุ้นช่อง นี่บ้าหรือเปล่าฮะ ท็อป100 ใบท้ายละ โดต้องมาจังหวะนี้ เป็น1แพ็คครับ ชาบี้ครับ ไม่เคยได้ตัวดีๆกับเขาบ้างเลย เปิดกล่องทองอ่ะ อันนี้ที่ผมเติม 50 บาทได้การ์ดบอลโลกมาก็ เอาซะหน่อย ผมอยากได้ตั๋วเป็นชื่อ 5 อัน แหม พูดเหมือนตาเห็น จำลองลีก 20 ใบ แทบจบลีกกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม แหม ยังครับผม ยังมีต่อนะฮะ สำหรับการ์ด 2007 บวก2 ถึงบวก5 นะฮะ เรื่อยๆฮะ ยาวๆจังหวะนี้ กดใช้ครับ เปิด1แพ็คเลยฮะ มาจะเป็นตัวอะไรครับ แอนเดอร์สันนะฮะ โอ้โห บวก2 ตอนนี้อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ มาดูหน้าตายิ้มระรื่นมาเชียวนะฮะ โอ้โห เป็นตัวที่ไม่อยากได้นะครับ โยเมสซี่องลีไปไหนวะ นะครับเอาละฮะแหม กลับมาต่อกันเลยนะฮะจังหวะนี้ นี่ฮะไฮไลท์ของเราจากล็อกอิน 25 วันในเดือนที่แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย 2007 บวก2ถึงบวก5นะครับ เห็นแม่ง ไม่กล้าเปิดเลย มีแต่คนได้วาเลนเซีย ไอ้แสบบวก2บวก3ไม่ถึง70เลย รับเป็น1แพ็คอะแป๊ะแป๊ะ มาต่อกันนะครับ ใบเดียวไม่เคยพอนะครับจังหวะนี้ 2007 ท็อป 200 บวก2ถึงบวก5ใช้ครับผม รู้สึกว่ามันต้องได้ ใบนี้มันต้องได้ เฮ้ย จากที่เปิดมา 4-5 ใบนะฮะ ทำให้แม่งไม่อยากกดเลย ไงชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอฮะ เชื่อครับ ฮะเปิด1แพ็ค มามีอาการแหลกนิดนึงนะครับโอ้โหจอห์นบีมิเกลนะฮะบวก4นะฮะเกือบ1 ล้าน เห็นไหมครับมา ความเชื่อช่วยท่านได้นะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย กำลังมาดวงกำลังมา มา คุณผู้ชมครับ ไม่แน่ คลิปนี้ อาจจะมีพลังงานมวลสารบางอย่าง ก็เป็นได้ จะทำเสียงน่ากลัวทำไม น่ากลัวจริงๆครับ มาเจมิเนอร์ ก็ไม่มีอะไรมากนะ อยากจะบอกว่ายังไม่ได้ตัวเกินล้านสักตัวเลยนะ สักหน่อยหนึ่งได้ไหมเริ่มต้นที่การ์ด70หน่อยแล้วกัน เปิด3แพ็คเลยฮะ ให้รีรอครับผมโอ้โหแลกกิติดปิเก้ แพ้อีกคนหนึ่ง Ronaldinho นะฮะถ้าเป็น07นี่ลั่นบ้านครับผม อ๋อทีมเต็มครับทีมเต็ม แลกเปลี่ยนกันฮะจังหวะนี้ โอ้โห หน่วงหน่วงดีเลยนิดนึงนะ ขออภัย โอลิมปิกโยงเป็นใครแค่โกมิด ใครแค่เนี่ย บาเกร่า มา เอาต่อใหม่ทั้งหมดดีกว่านะฮะ เป็นไงซามโดเรีย เปิดไปตรงนี้ก่อนเลย 16,000 ครับ คิมซองจันมา เห็นหน้าและหิวผักกาดดองมากเลยครับผม 16,000 เดือจังหวะนี้ สัก10ตัว เอ๊ะ เอาเว้ย เอาเว้ย ซามโดเรีย วาเลนซี ไม่ใช่วาเลนซี วาเลนเซีย เปิดวาเลนเซียก่อนแล้ว โอ้โห แมทธิว ใครครับนี่ มาชื่ออ่านยากจังเลยนะครับผม วอฟบวก F C อ่านมาแหละ ซูโอ ซูโอ คิมยองเด เมโดเจวิช เอาตังค์นะจังหวะนี้ ยืนยันการแลกเปลี่ยนครับ ไป ไฮไลท์เราอ่ะ นี่นะ ขอแสงจะได้ไหมครับ GM ผู้ใจดีทั้งหลาย ได้เห็นใจกระผม เด็กน้อยๆ ตัวดำๆ เอ้ย ไม่ใช่ ตาดำๆครับ เปิด1แพ็คอะ โอ้โห อาติโอ มา ถ้ารู้ว่าได้ดีขนาดนี้นะฮะ จังหวะนี้นี่ต้องมอบเพลงนี้ให้กับการ์ดใบนี้เลยนะฮะ จะต้องทำยังไงแบบไหนถึงจะเกินล้าน ไม่เคยได้เกินล้านเลย โอ้เชิต การที่จะเปิดได้ให้ได้ตัวเกินล้านเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือแบบ ว่ายากมากเลยนะตัวทอ แบบว่าแม่งเอ้ย ไป10กว่าใบแล้วเนี่ย แม่งไม่ได้ แสงไม่มาว่ะ ใบนี้นี่มันไม่มามันก็ใจร้ายเกินไปแล้วนะ ต้องมาแล้วตัวทอ อือหือ น่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แหม มาถ้าคืนใบนี้ยังไม่ได้อีกนะฮะ น้ำตาผมจะไหลแล้วนะครับ มันแบบว่า เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆเลย โอ้โห ช่วยกีชวน อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ช่วยกีฮยอน ช่วยกีฮยอน มา มองไปมองมา นึกว่าคนขายส้มตำแถวบ้านนะครับ มา ขอสักตัวหนึ่งได้ไหมครับ นะครับนะมา เปิดมาจนมือชาแล้วนะครับเนี่ย ยังไม่ได้เลยครับเปิดหนึ่งแพ็คอีกสักหนึ่งทีก็โอ้โห โจโคครับบวก4มาแล้วแสงครับ น้ำตาจะไหลขอแชร์นะครับตอนนี้ <coughs> เปิดมาตั้งนานนะฮะมา โจโค 2007นะอยู่ที่ตัดเริ่มต้นอยู่ที่น่าจะ75นะครับ มาแล้วเว้ยเอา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 เว้ย มันมาเว้ยมันมาเว้ย บวกบวกอย่างนี้ต้องบวก เฮ้ยบวก54 ล้านด้วย ต้องบวก ปล่อยไว้แค่นี้มันไม่ได้แล้วครับ มันเหมือนขี้ไม่สุดครับผม โอ้เป็นศพเต็มนะฮะ ใจฮะ มีได้ก็ต้องมีเสียครับมาคลิกให้ถูกเสียโจโคครับกดอัปเกรดครับ เอาละฮะ1ครับ2ครับ3ครับกดอัปเกรดครับติดหรือเปล่าโจโคโจโคติดครับอยู่เชลซีได้โจโคครับโจโคครับโอ้ สุด เอาละครับมาคราวนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เปิดให้หมดนี่เลยแล้วกันนะ ถ้าไม่ได้อะไรก็ จะร้องไห้แล้วนะครับ ออสวาโดฮะ ทราแบท ทราบยอริสฮะ พอได้อยู่ครับตัวนี้65ครับ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมเสียงผมแผ่วๆลงนะ บอกได้คำเดียวนะฮะผมเครียดครับ เอ้ยเปิดแม่ง20 ใบยังไม่ได้ ติดอะไรเลยเอ้ย โอ้โหโคโลตูเร่บวก2นะจังหวะนี้ แสงมา2แสงนะจังหวะนี้ ยืนเงิบมาเชียวนะครับ สำเร็จนะจังหวะนี้ ใช้ได้อยู่นะครับผม ก็ ลากันไปแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ